แขกดำมะละกอไทยที่ถูกต่างชาติขโมย เรื่องดาร์กวงการเกษตร EP ที่ 15 เพื่อนๆรู้ไหมครับ ว่ามะละกอไทยที่คนไทยภูมิใจนักหนา วันหนึ่งกลับกลายเป็นสินค้าของต่างชาติ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับมะละกอพันธุ์แขกดำพันธุ์ยอดนิยมของไทย ให้ผลยาว รสชาติหวาน เนื้อแน่น และปลูกง่าย จนกลายเป็นขวัญใจของเกษตรกรทั่วประเทศ แต่สุดท้ายกลับมีข่าวว่าพันธุ์นี้ถูกลักลอบนำไปปลูก และทำตลาดในต่างประเทศ โดยที่ไทยแทบไม่ได้อะไรตอบแทนเลย มะละกอพันธุ์แขกดำเกิดจากการพัฒนาโดยเกษตรกรไทย ผ่านการคัดเลือกและผสมพันธุ์หลายชั่วอายุ จนได้สายพันธุ์ที่ทนโรคผลผลิตสูง และเหมาะกับการบริโภคสุกและดิบ โดยเฉพาะการทำส้มตำตั้งแต่ช่วงปี 2520 ถึง 2530 มะละกอแขกดำได้รับความนิยมมากในตลาด ทั้งในประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้าน ใครๆก็ตามหาพันธุ์นี้เพราะปลูกง่าย ผลผลิตไว เพียงไม่กี่เดือนก็เก็บกินได้แล้ว แต่ปัญหาที่เกิดขึ้น เมื่อมีการลักลอบนำพันธุ์แขกดำออกไปต่างประเทศ เช่น กัมพูชา เวียดนาม และมาเลเซีย บางครั้งเป็นเมล็ด บางครั้งเป็นผลสดที่มีเมล็ดติดไป และถูกขยายพันธุ์ต่อ จากนั้นต่างชาติบางแห่งนำไปขึ้นทะเบียนเป็นพันธุ์ของตัวเอง หรือทำตลาดในชื่อใหม่ โดยไม่เคยบอกเลยว่าจริง ๆ แล้วต้นกำเนิดมาจากไทย ผลลัพธ์ก็คือไทยกลายเป็นแค่ผู้ผลิต แต่สิทธิ์ในการตลาดหรือชื่อเสียงกลับถูกประเทศอื่นครอบครอง เรื่องนี้กระทบหนักถึงเกษตรกรและงานวิจัยไทย เพราะไทยลงทุนเวลาหลายสิบปีในการคัดพันธุ์ แต่กลับไม่ได้สิทธิ์ทางเศรษฐกิจ ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มโฆษณามะละกอสายพันธุ์นี้ว่าเป็นของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือไทยเสียของ เพราะไม่มีการปกป้องพันธุ์พืชใหม่อย่างจริงจัง บทเรียนสำคัญ เคสแขกดำนี้สะท้อนให้เห็นชัดเจนว่า หากไม่มีการขึ้นทะเบียนคุ้มครองพันธุ์พืช หากไม่สร้างระบบกักกันพืชให้เข้มงวด หากไม่ใส่ใจเรื่องสิทธิบัตรและกฎหมายระหว่างประเทศ พืชพันธุ์ไทยอีกหลายชนิด ก็จะมีโอกาสถูกต่างชาตินำไปครอบครองแบบเดียวกับแขกดำ